สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today กับคลินิกพืช KoolKaset ค่ะวันนี้นะคะจะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับโรคกาบใบแห้งของข้าวกันค่ะสำหรับโรคกาบใบแห้งนะคะเป็นโรคที่สำคัญโรคหนึ่งในนาข้าวนะคะโดยจะระบาดในเขตปลูกข้าวที่มีระบบชลประทานที่สามารถปลูกข้าวได้ตลอดทั้งปีนะคะโดยมีความเสียหายนะคะเกิดขึ้นจากโรคนี้เนี่ยทำให้ผลผลิตเนี่ยข้าวลดลงได้ถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะโดยโรคนี้จะพบได้ใน ตั้งแต่ระยะแตกกอจนถึงระยะใกล้เก็บเกี่ยวนะคะโดยโดยส่วนขยายพันธุ์ของเชื้อโรคเนี่ยนะคะจะลอยไปตามน้ำเข้าทำลายต้นข้าวบริเวณกาบใบอาการเริ่มต้นจะเกิดเป็นแผลช้ำรูปทรงรีสีเขียวปนเทาต่อมาแผลจะเปลี่ยนเป็นสีขาวปนเทาหรือสีฟางข้าวขอบมีสีน้ำตาลเข้มลุกลามขยายขนาดใหญ่ขึ้นมีขนาดไม่จำกัดและลุกลามไปถึงใบข้าวถ้าเป็นพันธุ์อ่อนแอแผลเนี่ยสามารถลุกลามได้ถึงใบธงและกาบหุ้มรวงข้าวเลยทีเดียวค่ะทำให้ใบและกาบใบเนี่ยแห้งตายนอกจากนี้ยังทำให้เมล็ดข้าวลีบเสียหายด้วยค่ะในนาปรังนะคะจะพบโรคนี้น้อยและอาการไม่รุนแรงเท่านาปีนะคะข้าวพันธุ์ต้นสูงจะแสดงอาการของโรครุนแรงน้อยกว่าข้าวพันธุ์ต้นเตี้ยและข้าวพันธุ์เบาหรือข้าวที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นมักเป็นโรครุนแรงกว่าพันธุ์หนักหรือข้าวที่มีอายุเก็บเกี่ยวนานค่ะการป้องกันกำจัดนะคะเกษตรกรควรทำการพ่นสารเคมีเพื่อป้องกันและกำจัดโรคใบขีดสีน้ำตาลในช่วงที่ระยะข้าวเริ่มตั้งท้องและระยะออกรวงค่ะด้วยสารเคมีป้องกันกำจัดโรคหากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการคำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับโรคกาบใบแห้งของข้าวสามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืช KoolKaset ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ